สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องคิวเทโอปป้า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 ไม่ใช่นะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้เต้าได้รองเท้าคิวเทโอปป้ามาทุกคนเป็นไงครับรู้สึกยังไงครับทำบุญ
ก็ดีนะครับผมแต่ของไม่ใช่ของเราสิครับ เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาให้จักรยาน <laughs> ลืมจักรยาน
สวัสดีเบบกับ
DJ YK Remix.
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องคิวเทโอปป้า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 ไม่ใช่นะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้เต้าวันนี้ก็จะมารีวิวได้รองเท้าคิวเทโอปป้ามาทุกคนสั่งไปเดือนหนึ่งได้นะทุกคนนี่น่าจะสั่งสีม่วงอ่ะมันจะได้เข้ากับสีผมตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเนาะคิดว่าใส่สีดำมันเข้ากับทุกชุดไงจะสั่งสองสีก็ไม่ได้นะเพราะว่ามีคนจมนะทุกคนแต่เราซื้อมาสีดำนะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าคิวเทโอปป้านะไซส์40สีดำโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากมากถึงมากที่สุดเพราะอยากได้มาก จะมารีวิวยังไงเหรอก็ รีวิวแบบแจกของอะนะทุกคนก็จะใส่รองเท้าคิวเทไปเตะบอลนะทุกคนไม่ได้เตะบอลธรรมดาก็เคยดู TikTok ไหมจะมีฝรั่งที่เขาเตะบอลส่งไปให้ใครก็ไม่รู้ที่เดินมาแล้วให้เขาเตะกลับมาหาเราอย่างนั้นแหละจะทำอย่างนั้นแหละให้เขาเตะกลับมาใครที่เตะกลับมาจะแจกแมส1กล่องนะทุกคนไม่ใช่1แผ่นนะ1กล่องแบบนี้ไม่ใช่อันนี้นะในกล่องก็จะเป็นแบบเนี้ยแต่ยังไม่แกะนะจะเอากล่องใหม่ให้เลยจะแจกให้อย่างเงี้ยถ้าใครเตะส่งกลับมานะจะให้ไปเลย1กล่องถ้าใครไม่เตะส่งก็ไม่เป็นไรนั่นแหละก็ไม่ได้ต้องคนที่เตะส่งกลับมาให้เท่านั้นนะทุกคนก็จะไปเตะบอลข้างนอกนะแต่ไม่ได้ใส่อันนี้ไปหรอกก็จะใส่กางเกงเปลี่ยนกางเกงใหม่ ใส่นะทุกคนแล้วก็ไปเตะบอลกันโอเคเจอกันข้างนอกทุกคน
It's the dream.
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บึงทุ่งสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ รอให้คนเยอะอีกสักหน่อยก่อนเราจะมาเตะบอลเนี่ยเตะบอลส่งให้เขาแล้วก็เตะกลับมาเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเตะบอลใช่ไหมเตะส่งไปอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าแบบเผื่อเขาไม่รู้ว่าเราเตะให้เขาเตะกลับมาอย่างเงี้ยเราจะเตะส่งให้เขาแล้วเราก็ตั้งขวดน้ำแล้วก็ชี้มาเขาจะได้รู้ว่าเราเตะส่ง เราเตะให้เขาเตะกลับมานะอะไรอย่างนี้เตะโดนไม่โดนไม่เป็นไรแต่จะแจกแมสสำหรับคนเตะคืนใครไม่เตะคืนไม่แจกนะโอเคเดี๋ยวรออีกสักหน่อยก่อนนะโอเคนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
เริ่มภารกิจไอ้เต้าลาวัน let's go
บอลทิพย์เหรอ เอา ไปส่ง
มึงต้องกล้าแล้ว
กูงึดหลาย กูงึดหลาย
ขอบคุณค่ะพี่ น้องคะเตะบอลส่งให้หน่อยเตะให้โดนขวดได้ไหม
ทำไม มีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็ชิวๆอะครับ
งง
ว่าก็หาคน
ชิวเกินไป
มันก็ใส่เพลง
ชิวจน <laughs> เหงื่อออกหมดแล้วทุกคนดูนะดูมันทำกับผมในวันนี้นะดูแบบเหงื่อออก เอาไงต่อครับทีนี้จะเอาไงต่อครับ
ก็จะเตะแจกไปเรื่อยๆอะครับ น้องครับเตะบอลให้พี่หน่อย
มีอะไรจะถามครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่น้องยังไม่รู้จัก น้องยังไม่รู้จักไง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
นี่เอาผู้ชายเอาหล่อๆเลย
จัดไป
เตะบอลให้หน่อย เตะให้โดนก่อนนะ
โคตรใกล้เลย
ไกลๆก็ได้
เราจะทำได้ไหมครับ ปิ้ว
เอาอีกไหมแก้ตัวไหม
แก้ตัวอีกรอบ
เนี่ย
สวย
เอา
ทำพิธีรับมอบครับ
ขอบคุณค่ะไปแจกต่อนะทุกคนเปลี่ยนกันเตะบ้างให้ดาหวันเตะนะ
แล้วคือยังไงครับเนี่ย คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็แบบพ่วงมาด้วยคือยังไงครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
มาก็อยากให้ดาหวันร่วมกิจกรรมเนาะไหนๆมันก็มาแล้วเนาะ
โอเคครับ
ไปตอนแรกคิดว่าเตะข้างในนี้ได้อะแต่เขาไม่ให้เตะแต่ข้างนอกมันก็ไม่มีคนไหนเลยได้แต่หาคนแถวนี้แล้วก็เตะให้เขาว่าไปเตะข้างในบอได้ไปหาคนให้ได้แจกให้หมดวันนี้ไม่หมดไม่กลับบ้านได้ยังนี่ไงเอาเลย เอาเลย
เตะบอลให้หน่อยครับ ไม่เป็นไรเอาอีกรอบเอาอีกรอบ เอาก่อนเลยครับ เตะโดนขวดรับแมส
เชด
ขอบคุณครับอย่างนี้
เป็นไงครับรู้สึกยังไงครับทำบุญ
ก็ดีนะครับผมแต่ของไม่ใช่ของเราสิครับ
<laughs> ก็ทำบุญด้วยกันนี่แหละครับ
แบบงงมากเลยครับผมยังงงเลยว่าผมจะเตะได้ยังไงเนี่ยตอนนี้
อยากให้ดาหวันมีกิจกรรมร่วมนะครับ
น้องคนนี้โดนขวดน้ำให้หน่อยได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่
มึงก็จับขวดใส่
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
<laughs> มึงจับ ได้ค่ะได้ค่ะ เย้แจกแมสแจกแมส
นี่แจกแมส โอเคครับ
โอเคครับเราก็
เริ่มกันต่อที่ไอ้เต้า
มาข้างใน มาข้างในเขาจะว่าพี่คะเตะบอลส่งให้หน่อย ให้โดนขวด
โดนจักรยาน
ให้โดนขวดเอาใกล้ๆก็ได้ รับแมสเลยค่ะ
นี่เตะไป
พี่คะเตะบอลใส่
เตะไป
เตะบอลแจกแมสค่ะถ้าโดนขวด เอาใกล้ๆก็ได้
เอาอีกเอาอีกครับเล็งก่อน เอ้ย
นี่ค่ะแมส ครับ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ลืมจักรยาน โอ้ นายแมนลืมจักรยานเลย
เตะบอลแจกแมสค่ะ
นี่
เตะให้โดนขวดแจกแมสค่ะ เอาอีกแล้ว
ถือว่ามีความตั้งใจ
เดี๋ยวหนูแจกแมสนะคนครับพี่
ขอบคุณครับสำหรับวันนี้
จัด เหลือกี่กล่องครับผมพี่คะเตะบอลใส่ขวดน้ำให้หน่อยค่ะแจกแมสค่ะเตะบอล ให้โดนขวดน้ำอ๋อเตะ ใช่โดนขวดเลยเหรอใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะแค่นี้ก็ได้เหรอ
ขอบคุณครับ ครับ
มาเตะบอลเร็ว
ใหม่เอาใหม่ ให้ซ้อมรอบหนึ่ง เย้
ไม่เป็นไรค่ะ
รับลูก ครับ เอาบอกเขาดิ
เตะบอลให้หน่อยค่ะ เย้หมดแล้วก็จะได้เดินเก็บลูกก็โคตรเหนื่อยเลยค่ะป้ากว่าจะได้นะทุกคนก็อยากอายอยู่เนาะบางคนก็ไม่ได้แบบคือเดือด
ก็
ร้อน
เขิน
มันร้อน
ให้กำลังใจ
บางคนก็ยังงงๆอยู่เนาะว่าเราเป็นใครเพราะเรายังไม่ดังเนาะทุกคนก็
ก็คือแบบบางคนก็สงสัยอะครับว่าไอ้พวกหัวสีเนี่ยมันมาทำอะไรกันวะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนค่ะติดตามเด้อเป็นกำลังใจด้วยก็จะแจกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละทั้งแจกทั้งกินนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ก็ไปแล้วจบคลิปแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย